สวัสดีครับ คน วันนี้อยู่กับผมเองนายมอน วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ไม่รู้ดีพิมพ์ว่าเกมหุ่นยนต์ต่อสู้ก็ได้ละ เกมนี้มันน่าจะสนุกมากเลย ทุกคนดูดิ แค่ดูแค่นี้ก็น่าเล่นแล้ว เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ชีวิตเรา สนามรบอยู่แล้ว คิดว่าพวกเราจะไม่แข็งแรง เว้ย เขาบอกให้เลือกตัวเลือกตัวนี้แหละ เพราะมันดูตัวใหญ่ดีมันเท่ด้วย ทำไงอ่ะ ไปหาพวกนู้นเหรอ อย่างนี้วิธีการตีอ๋อคือคลิกซ้ายคลิกซ้ายรัวๆเลยพุ่งได้ด้วยแดด แดดกด Q ป้องกันกดอะไรกด F กด F เขานัวกันอยู่เราควรไปไหม เอ้ยอะไรอะท่าอะไร น่าจะเป็นท่าที่ อุ้ยเอาดิเอาดิเตะ ปึ้งสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนยันสมองปึ้ง หมุนหมุนหมุนลูกข่างปึ้งคึงคึงพังสควิดเกม ตาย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  ตายตาย มือเราเหรอ ทำอย่างนี้ได้ไงทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ทำอย่างนี้ไม่ได้เทพเจ้าเดมอนน่ะ ไม่ชอบให้ใครทำอย่างนี้อยู่แล้ว กระเด็นไปนู่นเนี่ย <coughs> ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้ทุกคน เอ้า ไม่เห็นตัวเราปะเนี่ย เห็นแหละ แต่มันไม่อยากเห็น โอเคไปหาไอ้อันนี้มันเขียวฟ้านี่ตัวอะไร เลเซอร์ ฮะ เมื่อกี้แกทำอะไรฉัน ฉันรู้ พลังระเบิดอะไรวะเนี่ย เอาไหมไอ้บิ้มไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้มสั่นสะเทือน ไอ้เบิ้มเอาไหมไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มเอาไหม โอ้ยมันตายแล้ว มันตายอย่างเลย นั่นแหละ รถเหรอ เอาไหม ยืนเอ๋อทำไม นะจ๊ะคนดีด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  ทุบมัน เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเว้ยเอาเอา เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ มาดีพ่อหนุ่มสายเกเร เกเร เกเรมาก เกเรมาก มาดีเดี๋ยวคอมโบเดี๋ยวคอมโบจีนเดี๋ยวคอมโบจากจีนกันนึกเอง มันอยู่นิ่งไง เอ้า บั๊กเหรอ คนอื่นมันยังเดินได้เลยนี่ เนี่ย เป็นบ้าอะไร ไปหาคนอื่นดีกว่าไม่สนุกเลย อะแดดหลบ ตบขึ้นไป แล้วเหวี่ยงกระเด็น มาก็เกิด เกมแรก เกมแรกก็จะเป็นเกมอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมถ้าเกิดผมเปลี่ยนเกมเดี๋ยวผมอ่านชื่อเกมให้ดู บาย ยังไม่กลับหรอก <laughs> ชื่อเกมมันชื่อ Survival Update Match อะไร อันนี้นี่ตรงนี้นะ แล้วเกมต่อไปที่ผมจะเล่น Blox Fruits Blox Fruits Blox Fruits จีน Blox Fruits จีน Blox Fruits จีนฮะ Blox Fruits จีน ซาลีปีติซิปุตุลาปาราติปิส ปิติปุลุตุต ปัตเตอติตุต เอียปฏิอีก มา โจรสลัดดูผมเป็นโลกสองแล้ว แต่ผมก็เลเวล ตึงถึง แล้วผมอยู่ก่อนเนี่ย ก่อนแล้วเนี่ยอ๋อก่อนนี้ ก็ว่าก่อนเลยผมใช้บทพาร์ทด้วยดูตึงบ่อตึงบ่อ ตึงตึงตึงอะไม่ได้ตึงสุด และดู อยากจะให้อะไรดู เออดูอะไรอย่างนี้ กาวิตี้ ไปเจอมา เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่คาเฟ่ก่อนนะ คาเฟ่มีอะไรขายมันจะมีอะไรขายล่ะ จีนจีนนะทุกคน จีนนะประเทศจีนนะ ซึ่งนี่มีคนไหมเนี่ย ผมนี่เข้ามา10 ล้านโอ้ยนี่ไง ทำอะไรกันอยู่ โอ้ย สมบูรณ์ได้ สมบูรณ์ได้หรือยังอ่ะ140 นาทีเลยเหรอเนี่ย มันคิดอะไรอ่ะ ขึ้นไปทางบนนะบนนะบน แล้วเราจะมาทำอะไรกันดีนะ ผมว่าผมอยากไปทำอันเนี้ย ทำที่สิ่งทุกคน ตีเจ้าเราเดาทะเลแหละ มันหาเรื่องเหรอ ไปดูราคาขายอะไรบ้าง ที่ผมอยากพร้อมเร็วนะแต่มันจะมีขาย มีบอมขาย เฮ้ยอะไร พอเท่า ตังพอดีแต่ใครจะซื้อฟาร์มแม่งโคตรดีมั้ง เฮ้ยช้างขาย ช้างขาย เลี้ยวผ่าน กิซิเนะ แล้วก็ดากอน เฮ้ยคิดว่าผมมี Robux เหรอ ใช่ ไม่มี ปะโอ้ย เยตูด เยตูดตัวใหญ่มากแล้วเหรอ อันนี้คือกลุ่มจะสำหรับผมนะ ชื่อกลุ่ม เกเรดูดไข่ ในกลุ่มนี้จะมีคนที่เลเวลเยอะกว่าเจ้าของกลุ่มด้วยซ้ำไป ซึ่งก็โคตรเยอะเลย นี่ผมจะมารีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคน ไม่กล้าจะเชื่อแต่ตอนนี้ผมหาอะไรไม่เจอแล้วผมมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วว่าเราจะไปฟาร์มบุญกันดีกว่า แต่ก่อนที่จะฟาร์ม อยากรู้เฉยๆอันนี้ V1 อยู่นะ เพราะว่าผมหาดอกไม้ไม่เจอ หาโคตรยาก เขาบอกว่ามันจะมีห้องลับทำ V3 อยู่ใช่ไหมเผ่า V3 อ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ลูดมันหมดเลย ใช่ไหมอ่ะ ถ้าใช่ก็บอกมาหน่อยดิ เปิดหน้าคิวมา ไม่เจอล่ะ มีจริงไหมเนี่ยอ้าวนี่ไง ห้องรับทำเผ่า V3 เฮ้ย มาผมจะหันหลังนะ แล้วก็ โอ้ยจานตามจำปึ๊บ มา ราชาแห่งราชาราชาผู้เหนือราชาพระดำเนิน เกมที่สาม เปลี่ยนเกมไปเปลี่ยนเกมมาคนดูงงเลย เกมอะไรดีนะอ๋อ ทุกคนชอบไม่มีใครชอบเพราะว่ามันเก่งมาก มันพิมพ์ว่ายังไงวะ S Q Squid Game ล่ะ อันนี้เขาบอกว่าสนุก ชิปเกมเนี่ยชิปเกมเกมกุ้งฮะ เกมสวิตเกมเกมปลาหมึกอันนี้ชิปเกมเกมกุ้ง กุ้ง แช่น้ำปลา โหลดทรัพยากร พี่ขอฟรีขอฟรี เฮ้ย หวัดดีหวัดดีหวัดดีเรียกร้อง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  ได้ได้ อ้าวเดินเข้าไปเลยเหรอแล้วทำไมผมหัวล้านอ่ะ วันพัน จะไปยังอ่ะ เข้ามาในลิฟต์เลยเหรอ เขาจะไปยังอ่ะ แล้วมันจะไปตอนไหนอ่ะ8 player to start ต้อง8 player ขึ้นไปไอ้นี่ก็ เกิน8แล้วไปเข้ามาสักทีดิโอ้แบบ เกรียน ผมหมายเลข379ดูดิคนดัง โกโจมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยโกโจดีดำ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 11อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่คนดังเลย044เป็นคือตัวแล้ว อาจจะไม่ใช่คนดังไม่รู้ดิ ผมจำไม่ได้ดูจบ นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้มัน โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคมันก็ เงินรางวัลตอนนี้1 ล้านวอนนะ ไม่เห็นเงินรางวัลนั้นเลย บอก1 ล้าน จีเนียส มีช็อปด้วยอ่ะ คือเกมแรกเกมอะไรวะ โกโกวาได้เลย เสียง ไม่ได้ยินโกโกวา แล้วแย่แล้ว ฉันต้องการที่จะขยายเวล ไอเวล เกดข้ามเลย แย่แล้ว โกโกวากดทีพีองซึมิดา โกโกวากดทีพีองซึมิดา อะไรวะ แล้วแย่แล้ว จีเนียส เมื่อกี้เดินไม่ใช่หรอ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง What the เสียงคนดัง เฮ้ยหยิบหยิบไป เขาทุกคน โคตรยาก เอาเสียง โอ้ยโอ้ยโอ้ยผักครับ ปิดเสียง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  แล้วความไม่ก็ปิดทำไม ปิดเสียง มา เฮ้ยกูตัวรอดด้วย มันดีคุณกูโกเก เออ แล้วแค่นี้เหรอ เกมต่อไปเกมอะไรอ่ะ ทำไมเราโหดพวกนี้แหละ พวกนั้นมันได้ เอาขึ้นไม่ได้บนไหน พวกเราจะแอบใต้เตียงเพื่อไม่ให้ผู้คุมเห็นรอให้ผู้คุมเข้ามาแล้วเราก็จะฆ่าผู้คุมก็เอายิงใช้ชิงปืนขึ้นมาผู้เล่นคนเดียวเนี่ยฉลาดแล้ว เราไปเกมอะไรอ่ะ โอ้ลีชี เอ้ย ล่มเลยเหรอพี่ชาย พี่ชายโกโกกี เหม็นขึ้นมาให้ทำเลย อ๋อต้องรอไปครบทุกคนก่อน มือไม่นิ่งจะด้วยเรา ผมลากเลยเนี่ย ผมจะเงียบหน่อยนะเพราะว่าผมใช้สมาธิ เออยาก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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราแกะเสร็จคนละ ตึงยอด ซิงบอยซิงบอย ไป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  ยังไม่ได้เลย ตอนนี้เงินรางวัลเป็น 10,000 เอ้ย1,800,000แล้วนะ เออคือระเบิดเธอ เนี่ยฉันสแปม สแปมสแปม บอกฉันสแปม ดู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  เห็นไหมไหม ฮะ กินเลย กินได้ป่ะไม่รู้ฉันกินก็กินได้ อยากกินหมายเลขหนึ่งดัง หาเลยดิ ดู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 หัวร้าน แก๊งไซตามะ แก๊งไซตามะ โคตรตึง เกมต่อไปเกมอะไรโอ้โห น่าเกมมาก เอามามา อะไรอะเฮ้ย แย่แล้ว เกมหกขา ใครเดี๋ยวคนแรก เราอ่ะเออเราเป็นคนแรกเลยตึงโบตึงโบ ใช่ไหมเราเนี่ยแหละเพราะเมื่อกี้มัน413ใช่ไหม413วิ่ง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  วิ่งเดี๋ยววิ่งได้เฮมสโลว์เล่นเดี๋ยวเนี่ย ช้า จริง เปิดเอ้ยเดียว2-2เลย บริฟุก นี่แบบเกมนะ ดูมาเก็บ กีโกกีโกกี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัว เออ พัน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  เก็บไปเก็บไปอ่ะ เก็บอะไรอยู่ เก็บอะไรเนี่ย ดูข่าวดูข่าว วิ่ง ได้ได้อยู่ ได้เอ้ย จะไปเก็บดอกเกจี ใช่ไหม นี่ อะไร อือ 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 เออเอออา อา อา โอ้โห จริงจริง ผ่านได้ไงผ่านได้ไงเนี่ย โอ้ โซโล่เดียวผ่านอะ เพราะว่าเกมนี้นะใช่จอ รอแอบแอบเราจะทางที่คุ้มกันไหม เพื่อไม่ใคร รบกวนเราเล่า เฮ้ยโน เหลือ24คนแล้วนะ จะมีเพิ่มไหมมันจะลดลง โอ้ยมาพุ่งเลย ตายไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นสอง มันก็เป็น2,100,000แล้ว แก๊งหัวล้านแก๊งหัวล้านตายยัง เฮ้ยแก๊งหัวล้านยังเหลืออยู่แก๊งหัวล้านแก๊งหัวล้าน พิมพ์เดียว การแข่งหัวขา ข่าวจากพวกบ้านนอก ฮะ นอกเหรอ ไปยัง มาอยู่ เกี่ยวขาหน้ากันเลยการระงับ บอกนะว่า เกมปิดไฟอะต่อยกันเหรอ เกมต่อยกันเหรอ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมาทำไมอะ มาทำไมอะ ฉันไม่อยากอยู่กับแก เฮ้ยไปไกลไปไกล ทำไมเกมเลยไม่รู้ กินงานปองมาแกง กิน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 ดูดาบาจูไปไหนวะเนี่ย จูชิกา โตกามิจิมิเชา โตกามิปูรุยา อะไรนี่อะไรนี่ เอากี่คนนะ เฮ้ยอย่ามาเดินติดดิ มันเป็นอะไรนะ มันจะบอกใช่ไหมมันจะบอกตรงไหนอะ อะไรกี่คนอะ ดูคนเร็ว ตรงนั้น มีคน แล้ว แล้ว ปิดประตู ดีโอ้ดีนอกไปบ้าง หาไม่เจอ ไปไหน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 นู่นนู่น เลยมันนี่นี่ทำไมเดี๋ยว ปิดไฟแล้ว อะไรอีกันนะ เอ๊ะพัน กินมาโตมาเก โอกามาเดมาเกียว เกียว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  สามคน นี่นี่นี่ เอ้ย เปิดนะ แม่งอะไรเลย เป็นไงบ้างแล้วเนาะมีคนเหลือ ไม่มีคนเลย มีอากาศ คนรอดอยู่เนี่ย โอเคจบละ กัดกัดถึงพื้นกัดถึงพื้นตุ้ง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  เก็บสามรอบใช่ไหมเขาบอก กินมากองมาเก เกียมาเกี่ยวมาเกี่ยว เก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  เฮนทาโร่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 ปิโต ฉลาดนะ เออเออเออ โอ้ โอ้มันไม่มีเนี่ยมันเพราะมันเป็นอะไรเนี่ย ตายก็ตายด้วยกัน ไปเดี๋ยวมาอยู่ โอ้ เดี๋ยวเราไปรอเก็บ เก็บเยอะเลย ผมก็จะ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย